ตำนานพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 500 โดยพระนาคเสนเถระวัดอโศการาม กรุงปาทลีบุตรในแผ่นดินพระเจ้ามิลิน สมเด็จพระอมรินทราธิราชพร้อมกับพระวิสุกรรมเทพบุตรได้นำแก้วโลกาธิปรัตนนายกอันมีรัตนนายกดิลกเฉลิม 1,000 ดวงสีเขียวทึบนั่นก็คือเป็นสีเขียวหยกอ่อนนำมาจำหลักเป็นพระพุทธรูปถวายให้พระนาคเสนถวายพระนามว่าพระพุทธรัตนพันนมณีมรกตพระนาคเสนจึงได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงไป ในพระพุทธรัตนพันนมณีมรกต7พระองค์คือพระโมลีพระนราชพระนาภีพระหัตถ์ซ้ายและขวาและพระเพลาทั้งซ้ายและขวาแต่เมื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วอัญเชิญขึ้นประดิษฐานแล้วนั้นเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นพระนาคเสนได้พยากรณ์ว่าพระแก้วองค์นี้จะเสด็จไปโปรดสรรพสัตว์ในเบญจประเทศคือลังกาทวีปกัมโพชาศรีอยุธยาโยนวิสัยปมละวิสัยและสุวรรณภูมิ พุทธศักราช 800 โดยประมาณในแผ่นดินพระเจ้าสิริกิติกุมาร พระเชษฐราชโอรสในพระเจ้าตักกราชขึ้นครองราชสมบัติเมืองปาตาลีบุตรเป็นช่วงที่มีปาตาลีบุตรเกิดมหากลียุคทั้งมีการจลาจลภายในและข้าศึกภายนอกผู้คนในปาตาลีบุตรที่เคารพนับถือ พระพุทธรัตนพันนมณีมรกตลงสู่สำเภาแล้วเดินทางลี้ภัยไปยังลังกาทวีปเมื่อถึงลังกาทวีปพระเจ้าแผ่นดินแห่งลังกาทวีปในสมัยนั้นพระองค์ทรงรับรักษาพระพุทธรัตนพันนมณีมรกตเป็นอย่างดียิ่งและทรงอุปถัมภ์ค้ำชูชาวปาตาลีบุตรเป็นอย่างดีสมควรตามความดีความชอบ พุทธศักราช 1000 โดยประมาณในแผ่นดินศรีเกษตรผู้กามประเทศพระมหากษัตริย์ผู้ครองนครขณะนั้น คือพระเจ้าอนุรุทธราชาธิราชหรือมังมหาอโนรธาช่อพระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีพระอานุภาพมากบริบูรณ์ด้วยพลช้างพลม้าและทหารมากมายแต่พระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่ตั้งมั่นอยู่ในสัมมาทิฏฐิทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดียิ่งมีพระราชโองการให้ส่งพระราชสารและเครื่องมงคลบรรณาการไปยังลังกาทวีปเพื่อขอคัดลอกพระไตรปิฎกและขอพระแก้วมรกตกลับมาด้วยแต่เรือที่บรรทุกพระแก้วมรกตถูกพายุพัดพลัดเข้าไปทางอ่าวกัมพูชาแทนพระเจ้านารายณ์ราชสุริยวงศ์เจ้ากรุงอินทปัตมหานครแคว้นกัมพูชา สั่งให้อำมาตย์คุมสำเภากลับไปถวายคืนแก่พระเจ้าอนุรุตแต่ส่งกลับไปเพียงพระไตรปิฎกเท่านั้นไม่ได้ส่งพระพุทธรัตนพรรณมณีมรกตไปด้วยหลังจากที่พระแก้วมรกตได้ประดิษฐานอยู่กรุงอินทปัตถ์นานพอสมควรในแผ่นดินพระเจ้าเสนราชเกิดพายุฝนขนาดใหญ่ตกเป็นนิจการยาวนานหลายเดือนพระเจ้าเสนราชก็สวรรคตด้วยอุทกภัยพระมหาเถระก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตขึ้นสำเภาหนีไปยังที่ดอนพระเจ้าอติตราชเจ้าครองนครอโยธยาทราบเรื่องจึงเสด็จจัดกระบวนพระยุหายาตราไปอัญเชิญพระแก้วมรกตมาไว้ในที่ปลอดภัย โดยทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตประดิษฐานในพระมหาเวชยันตปราสาทและได้ประดิษฐานในนครอโยธยาอีกหลายรัชสมัยต่อมาเจ้าเมืองกำแพงเพชรซึ่งเป็นพระบรมญาติกับกษัตริย์อโยธยาสมัยนั้นจึงทูลขอนำพระแก้วมรกตขึ้นไปประดิษฐานที่เมืองกำแพงเพชรอีกหลายรัชสมัยซึ่งปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วกำแพงเพชรในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ต่อมาเจ้ามหาพรหมพระอนุชาของพระเจ้ากือนาเจ้าผู้ครองหัวเมืองฝ่ายเหนือสามหัวเมืองคือเชียงรายเชียงแสนและเมืองฝางได้ลี้ภัยจากศึกสงครามกับเมืองเชียงใหม่ไปอาศัยอยู่กับพระยายานดิต เจ้าเมืองกำแพงเพชร ต่อมาเมื่อจะกลับไปเมืองเชียงรายก็ได้ทูลขอพระแก้วมรกตต่อพระเจ้ากำแพงเพชรพระเจ้ากำแพงเพชรจึงได้ถวายให้เจ้ามหาพรหมเมื่อเจ้ามหาพรหมชราลงด้วยความเป็นห่วงในพระแก้วมรกตจึงได้ทำการพอกปูนจนทึบและลงรักปิดทองเสมือนพระพุทธรูปสามัญทั่วไป แล้วบรรจุเก็บไว้ในเจดีย์วัดป่ายะในเมืองเชียงรายโดยไม่มีใครรู้จนกระทั่งเกิดอสนีบาตลงเจดีย์ตามที่ปรากฏในพงศาวดารของล้านนา และนี่คือตำนานเกี่ยวกับพระแก้วมรกตโดยคร่าวหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ